ผมสวัสดีครับผมคลิปนี้เราก็เจอกันอีกแล้วครับนะคลิปนี้เราจะมา รีวิว การปลูกผักไฮโดรโปนิกครับผมเนาะเพาะเมล็ดครับผมเนาะก่อนอื่นมีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ครับหน่อไม้ครับหน่อไม้ไม้อะไรก็ได้ครับมันเป็นไม้ตะเกียบก็ได้ครับผมเนาะเป็นไม้จิ้มฟันก็ได้ครับเนาะ แล้วก็ ฟองน้ำครับผมเนาะฟองน้ำแล้วก็ถาดแล้วก็น้ำแล้วก็เมล็ดแล้วก็กระดาษทิชชู่แล้วก็แก้วน้ำแล้วก็น้ำอุ่นครับผมเนาะ นี่ก็เป็นวัสดุครับผมเนาะ อันดับแรกเราก็เอาแก้วน้ำ ใส่น้ำอุ่นก่อนครับผมเนาะแล้วก็เท ในเมล็ดผักลงไปครับผมเนาะทิ้งไว้หนึ่งถึงสี่ชั่วโมงครับผมเนาะก็ออกมาแล้วก็เท มาใส่ กระดาษทิชชู่ก็เป็นประมาณนี้ครับเนาะแล้วก็เราจะทำการ ทำให้ฟองน้ำมันอิ่มตัวครับเนาะฟองน้ำอิ่มตัวก็ เราจะคั้น น้ำใส่ ฟองน้ำครับผมเนาะ ครับผมเราทำการขยำฟองน้ำครับผมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็ประมาณนี้ครับผมเนาะ ก็ใส่น้ำแล้วก็ขยำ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 ครับผมเนาะ ทำให้มันเอ่อ เอ่อฟองน้ำอิ่มตัวครับผมเนาะให้มันดูดซับน้ำครับผมเนาะ ก็ขยำไปเรื่อยๆครับผมเนาะ ถ้าใครมีถาดอันเดียวก็ใส่ประมาณนี้แหละครับผมเนาะใส่ได้หนึ่งถาดครับเนาะนี่มันใส่ได้สองถาดครับผมเนาะ ครับผมเนาะก็ขยำขยำไปให้มัน เอ่อให้มัน บีบครับผมเนาะบีบให้มัน รับน้ำได้ ครับผมเนาะ ไม่ให้มันมีช่องว่างครับผมเนาะให้มัน เป็นเอ่อเขาเรียกว่าให้มัน ดูดซับน้ำได้เต็มที่ครับผมเนาะ แล้วทำการผึ่งออกครับผมเนาะ ผึ่งออกก็เป็นแบบนี้ครับผมเนาะแล้วทำเราทำการเอ่อตบครับผมเนาะเราจะตบ ตบครับผมเนาะ ตบให้น้ำมันขึ้นฟองน้ำครับผมเนาะ ตบให้น้ำมันขึ้นฟองน้ำครับผมเนาะ นี่ก็เป็นการตบน้ำให้มันขึ้นฟองน้ำถ้าน้ำไม่พอเรา ก็เอาน้ำมาเติมครับผมเนาะ เป็นน้ำเปล่าครับผมเนาะนี่ก็เป็นน้ำเปล่า เพราะว่าน้ำเปล่าเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันยังไม่มี มันยังไม่มีรากครับผมเนาะไม่ต้องใช้ปุ๋ยก็ได้นี่เมล็ดครับผมเนาะไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยเอ่อ ปุ๋ย A กับปุ๋ย B ครับผมเนาะ เป็นปุ๋ยครับผมเนาะ ครับผมเนาะถ้าน้ำไม่พอเราก็เติมน้ำ ประมาณนี้ครับผมเนาะ นี่ เราก็ตบไปเรื่อยๆครับผมเนาะ ตบไปให้มัน อิ่มตัว ครับผมเนาะดูยังไงว่า มันอิ่มตัวครับฟองน้ำฟองน้ำอิ่มตัวถ้าฟองน้ำอิ่มตัวมันจะเป็น เอ่อ น้ำเต็มฟองน้ำเลยครับผมเนาะมันจะไม่มีสีขาว ครับฟองน้ำสีขาวๆจะไม่มีฟองน้ำสีขาว ตบไปเรื่อยๆครับผมเนาะ ตบไปเรื่อยให้มันอิ่มตัวครับผมเนาะนี่เลย ครับผมก็ประมาณนี้ครับผมเนาะต่อไป ต่อไปเราก็ทำการเพาะเมล็ดครับผมเนาะ แล้วก็จะหยอดเมล็ดประมาณนี้ครับผมเนาะ นี่เลยครับผมเนาะ ก็เมล็ดก็หยอดประมาณนี้ครับผมเนาะ ครับผมแล้วก็ใช้ไม้นี่ครับผมเนาะ ไม้ครับผมเนาะ ไม้ตะเกียบก็ได้ครับไม้อะไรก็ได้ครับผมเนาะ ทำการจุ่มน้ำครับผมเนาะแล้วก็ จิ้มที่เมล็ดผักครับผมเนาะ แล้วก็ จิ้มที่ ฟองน้ำที่เป็นรูครับผมเนาะเป็นกากบาทที่มันเป็นรูอยู่ครับผมเนาะ นี่เมล็ดขึ้นขึ้นช่ายครับผมเนาะขึ้นช่ายนี่จะใส่ประมาณสักเจ็ดแปดเมล็ดครับผมเนาะ ไม่ใส่เยอะครับผมเนาะ ก็ใส่เจ็ดแปดเมล็ด ถ้าใส่เยอะกว่านั้นมันจะ เอ่อ เยอะเกินไปครับผมเนาะต้นมันจะลำต้นจะเล็กครับผมเนาะถ้าใครใส่เยอะก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับเนาะ ครับผมแล้วก็ทำการหยอดเมล็ดเสร็จแล้วเราก็เติมน้ำครับผมเนาะเราจะเติมน้ำให้มันท่วมฟองน้ำพอดีครับผมเนาะ ให้มันท่วมฟองน้ำพอดีครับผมเนาะแล้วเราก็เอากระบะครับผมเนาะกระบะหรือว่า ถุงพลาสติกคลุมไว้ก็ได้ครับให้มืดครับผมเนี่ยก็ประมาณนี้ครับผมเนาะ ก็ ครับผมเนาะก็เสร็จแล้วครับผมเนาะก็คลุมไว้สองวัน สองวันแล้วเราก็จะเอามาทำการเปิดเปิดให้มันเจอแสงแดดครับผมเนาะรากมันยังไม่ออกมาพอดีครับผมเนาะเสยแสงแดดก็ประมาณสักสองถึงสามวันครับผมเนาะสามวันเราก็ทำการ เอาน้ำออกครับผมเนาะแล้วก็เติมน้ำปุ๋ยเข้าไปแทนครับผมเนาะครับผมคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับผมเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับผม